สวัสดีครับสบายบื๋อโปร พอกันอีกเช่นเคยนะครับกับฤดูกาลหีบอ้อย เห็นเห็นเห็น นี่นะครับพี่น้องหีบอ้อย ขึ้นที่สูงนะครับ กับ มืออาชีพนะครับ ลงอยู่เลยนะครับพี่น้อง สูงประมาณเมตรห้าสิบ เมตรเจ็ดสิบหกสิบนี่แหละครับ นี่ครับผม อ้อยสด จากไร่ โอ้พระเจ้าโอ้แม่สาวน้อย เราเจออะไรกันเนี่ย นี่มัน ปลาแดกใช่ไหม นี่ครับ หกล้อดัมซิ่งนะครับอันนี้โซเฟอร์เขานะครับพี่น้อง
สิบร้อยอยู่ไส
อยู่ลอยโรงงานอันนี้เจ้าของอ้อยนะครับพี่น้อง ปีนี้คาดว่าสิได้จักตันครับนี่
สามสิบกว่าตันนี่แม่นบ่ปล่อยอยู่นี่
ไล่นี่
หมดนี่ล่ะ
หมดนี่ป้าป้านี่มันบ่นี่หรือว่าหมด
ป้านนี่ก็แม่น
บ่เฉพาะป้านี่เห็นบ่สามสิบสิบตัน
บ่แล้วหมดนี่ล่ะหมดเกลี้ยงๆนี่ล่ะ
เอ้าข่อยว่ามันสิได้ด้วยสามสิบตัน
แม่นบ่บ่ถึง คันได้ฮอดสามสิบตันก็ดีกันแล้วเว้ย กาไว้ เบิดนี่
นะพี่น้องมืออ่ะมือสมังนะครับ มือคีบโซเฟอร์คีบนะครับพี่น้อง มืออาชีพมืออาชีพ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สบายบื๋อมือโปรนะครับผมพี่น้อง คีบอ้อยพื้นที่ สี่พันห้าร้อย ล้านเอเคอร์นะครับ
เจ้าตัดหน่อยเมียบ้าน
สดๆจากไร่ จบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดี